สามชั้นทอดพริกแกงสูตรของแม่นะครับ เพิ่มความกรอบเพิ่มความแข็งนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ทำไม่ยากนะครับคุณผู้ชมกินแล้วสุกปากนะครับของอย่างนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชม พบเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ เชื่อว่าวันนี้ก็ยังเล่นสงกรานต์กันอยู่
ค่ะ
วันที่16แล้วเนี่ย
ค่ะ โอ้บางที่เขาจะไหล แถวชลบุรีแถวพัทยานู่นประมาณวันที่เกือบประมาณก็เผื่อวันที่ถึงวันที่20เพราะว่าเขาจะไหลแต่ละที่แต่ละที่ไม่เหมือนกัน
เมืองแพร่เราเนี่ย
ใช่
แทบทุกปีนะครับคุณผู้ชมไหลถึงวันที่ 17 อ๋อแต่แถบโน้นนั่น20
อ๋อนั่นแหละแถว ใช่ใช่ใช่เพราะว่า
เห็นว่า ปีนั้นๆน่ะมี22 25อะไรก็ยัง
ใช่ใช่ค่ะแถวนู้นเขาจะยาว
<laughs> สุดยอด
<laughs> ยาวมาก
นี่ครับคุณผู้ชมวันนี้เมนูดีๆอีกแล้วนะครับ นี่ที่ดีนะครับ
ค่ะ
หมูสามชั้น
<laughs> ลูกชอบ
ห่อ ทำอะไรกินครับแม่
วันนี้คุณยายจะทอด พริกแกงหมูสามชั้น
ทอดพริกแกง แล้วใส่หมูเสียนะ
ทอดสามชั้น พริกแกงอะไรนะ <laughs> คุณยายเรียก
<laughs> วันนี้คุณยายจะทอดนะครับ
<laughs> คุณยายเรียกไม่ถูกแล้วนะคะ
<laughs> สามชั้นอ๋อคลุกแป้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแม่
ค่ะค่ะใส่พริกแกงด้วย
สามชั้น ทอดพริกแกง
นะใช่สามชั้นทอดพริกแกงเนาะ
สามชั้นพริกแกงทอดกรอบ
ก็ได้ แล้วแต่เลย
<laughs> แล้วแต่คุณผู้ชมเรียกนะครับ
ค่ะ
มาลุยกันเลยครับ
คุณยายนึกอย่างไหนก็ทำอย่างนั้นแหละค่ะ <laughs> นี่ค่ะสามชั้นของคุณยายครึ่งกิโลนะคะคุณยายก็จะหั่นแบบนี้นะคะนี่ค่ะแล้วก็จะมีแป้งวันนี้ใช้แป้ง2อย่างเลยนะคะ
<laughs>
แป้งทอดกรอบอันนี้ค่ะ
ครับ
4ช้อนโต๊ะ แป้งมัน1ช้อนโต๊ะอันนี้ผสมกันนะคะวันนี้แล้วจะกรอบอร่อยค่ะแล้วก็จะมี ซอสปรุงรส2ช้อนโต๊ะน้ำปลา2ช้อนโต๊ะพริกแกง2ช้อนโต๊ะ แล้ววันนี้เราจะไม่เอาใบมะกรูดซอยนะคะวันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นใบโหระพาซอยค่ะ
อ๋อ
หอมมากค่ะคุณยายลองกินมาแล้วนะคะหอม
หรือว่าใบมะกรูดหมดไม่
หอมจริง ไม่ใช่ค่ะไม่หมดค่ะ
อ๋อลองแบบนี้บ้าง
ลองแบบนี้เพราะคุณยายลองกินมาแล้วมันจะหอมดี
เท่าที่ผมจำได้นะครับคุณผู้ชมไก่ทอดพริกแกงตอนนั้นน่ะเราเคยทำละ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เป็นหมูสามชั้น
ค่ะเป็นหมูสามชั้นนะคะ
ทอดพริกแกงแล้วเป็นใบโหระพา
ค่ะ ของกินทุกอย่างเราพลิกแพลงได้หมดนะคะแล้วคุณยายก็จะใช้น้ำเย็นจัดเลยนะคะใส่น้ำแข็งด้วยเนี่ย
อ่ะไก่ขันละลุยเลยครับ
ค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเราจะมาหมักหมูกันก่อนนะคะนี่ค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ
ใส่เพื่อเพิ่มรสชาติครับ
ค่ะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็พริกแกงของเรานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
พริกแกงเผ็ดครับ
ค่ะ
วันนี้ไม่ได้ใช้พริกแกงเผ็ดของช่องนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นทอดพริกแกงอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ทอดพริกแกงแบบนี้ต้องใช้พริกแกงที่
ละเอียดละเอียดเลยนะครับ
ละเอียดเลยค่ะ เพราะของคุณยายจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะทำเอง
อันนี้หาร้านที่ชอบได้นะครับคุณผู้ชมเราต้องหาชิม
ค่ะ ไปซื้อ
แถบที่เราอยู่อ่ะ
ค่ะ ซื้อร้านประจำมานี้ <laughs> นี่ค่ะ เราก็จะเอาหมูไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผสมแป้ง 2 อย่าง ใส่เข้ารวมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ
แป้งทอดกรอบกับแป้งมัน
แป้งมันนะคะ
อัตราส่วนเท่าไหร่นะแม่
อันแป้งมัน1ช้อนโต๊ะ แป้งทอดกรอบ4ช้อนโต๊ะค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ น้ำเย็นจัดเลยนะคะ
ค่อยๆใส่ไปครับ แม่เอาเครื่องนี้มาตีใช่ไหม
ค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณยายจะใช้เครื่องนี้ตีนะคะ
<laughs> ของสะดวกครับคุณผู้ชม ใช้ง่ายด้วยนะครับ อันละ100ครับคุณผู้ชมไปหาซื้อกันได้
<laughs>
แบบที่แม่มีเนี่ยจะมีแบบปุ่มกดข้างๆนี้ครับ
ค่ะมีแบบ มี3ระดับนะคะ กลางกับแรง อันนี้ ระดับแรกนะคะ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ได้แล้วนะคะ นะคะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณยายจะคลุกแป้งลงไปเลยนะคะ กับหมูเลยนะคะ นี่ค่ะ
สูตรผสมแป้งง่ายๆครับ
ค่ะ ใช้น้ำเย็นจัดแค่นั้นนะคะ กรอบนาน
เท่าที่ผมนึกภาพออกนะครับคือแป้งมันเนี่ยเขาจะ เหมือนกับเพิ่มความกรอบเพิ่มความแข็งนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เคี้ยวกันให้ฟันหักครับ
<laughs> ใบโหระพาเลยนะคะ วันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นใบโหระพาทอดแล้วนะคะ
มันก็เหมือนกับที่เราทำผัดพริกแกงอะไรเงี้ยเราใส่ใบโหระพาเนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่เขาจะหอมอีกอย่างหนึ่ง
แต่อันนั้นน่ะเราจะใส่ทั้งใบมะกรูดทั้งใบโหระพานะครับ
ใช่ ถ้าเราทำอาหารเราก็พลิกแพลงไปเรื่อยๆ
หรือท่านผู้ชมจะใส่ใบมะกรูดก็ไม่เป็นไรครับ
แค่นี้นะ ค่ะ นี่นะคะ
เรียบร้อย เปิดแก๊สกันเลยครับ แล้วก็ใส่ของแพงลงไปครับ
ค่ะแพงมากค่ะ
ของแพงคุณผู้ชม
<laughs>
ทอดได้2รอบก็ต้องทิ้งแล้ว
ค่ะ ตอนนี้น้ำมันแพงยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้นนะคะ <laughs>
น้ำมันนี่แพงสุดยอด
ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาให้สุกข้างในนะคะ
น้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็
ค่ะ
ลดไฟหน่อยครับ
ลงได้เลยนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยววันนี้คุณยายจะลงแบบนี้เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวพอสุกแล้วเขาก็จะไม่ติดกันนะคะ เดี๋ยวเราเอาแป้งให้หมดกรอบๆ <laughs> นี่ค่ะ
นี่วันนี้ไม่ลงเป็นชิ้นนะครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวรอเซตตัวครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาพลิกกันครับผม
ค่ะ
เริ่มเซตตัวแล้วครับ
นี่ค่ะ
พลิกไปพลิกมานี่ครับคุณผู้ชม ทอดไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
แม่เริ่มคลี่ออกแล้วครับ จะได้ไม่ติดกันนะครับ ทำไม่ยากนะครับคุณผู้ชม แต่น่าอร่อยดีนะ
อร่อยค่ะกรอบ
เดี๋ยวมาดูกันครับเอาสีสันประมาณไหนครับผม
ค่ะ
ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับคุณผู้ชม เรียบร้อย
นี่ค่ะ
สีสันประมาณนี้นะครับดูความสุข นี่แม่อยู่ห่างๆเตาเลยครับเมื่อกี้มีการแตกโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าขึ้นนะครับ
ปิดแก๊สแล้วนะคะ <laughs> มีการแตกปุ้งเลยนะคะ
เรียบร้อยครับ ลงจานกันเลย
ค่ะ
น่ากินนะครับคุณผู้ชมของชอบผมครับ โอ้โห กินแล้วสุกปากนะครับของอย่างนี้
<laughs>
กินเยอะก็ไม่ดีอายุผมก็เริ่มเยอะขึ้นแล้วครับ
แต่ของอร่อยนะคะ
ส่วนมากก็จะบอกตัวเองครับสู้ตาย
<laughs> สู้ตายเลยเหรอคะ นี่ค่ะ
น่าอร่อยครับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม
นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ สามชั้นทอดพริกแกงสูตรของแม่นะครับ พร้อมชิมแล้วครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ ว้าว
ฮ่าฮ่าฮ่า
นี่เลยกรอบๆร้อนนะคะ
โอ้โหร้อนๆนะครับ กินร้อนๆ ชิมร้อนๆ
นี่หนังมันนะคะ
เสียง ฟันแม่จะไหวไหมเนี่ย
ไหวสิ อร่อยมากแล้วหนังก็ไม่เหนียวเลยนะคะ แล้วก็หอมใบโหระพานะคะ มันจะแตกต่างกับใบมะกรูดนะคะ หอมคนละแบบนี่นะคะ
โอ้โห
โหอร่อยมาก
นี่ครับคุณผู้ชมสีสันนะครับ โอ้โหน่าชิมไหมครับ ผม ลงกินกันเลยครับผม
<laughs> อร่อยค่ะ
ลุยกันเลยครับคุณผู้ชม
นะคะ
อยากลอง
อร่อยอร่อยกรอบๆนะคะ
ความกรอบนี่ถ้าอยากกรอบดีครับ
มันจะหอมคนละแบบเนาะเพราะใบมะกรูดกับ ใบโหระพา
กลิ่นพริกแกง หอมดี
อร่อยค่ะ คุณยายจะหาตรงแป้ง
เนี่ยถ้าใส่แป้งมันไปด้วยนะครับคุณผู้ชมมันจะมีความแข็งขึ้น
ใช่ กรอบ กรอบทั้งวันเลยค่ะ
เรา ทอดมาหลายเมนูก็เลยพอรู้แล้วนะครับว่ามันแข็งขึ้น
ค่ะ แล้วก็ใช้น้ำเย็น
ก็ทำให้กรอบ
น้ำเย็นจัดเลย คุณยายก็หาแต่ ตรงแป้ง
อร่อยมาก
กรอบๆอร่อยอร่อยนะคะ
วันนี้เอาไปทำกับแกล้มได้เลยนะครับ
ค่ะ
สุดยอด
ทำแบบนี้นะคะ เป็นไก่เป็นหมูอะไรก็ได้นะคะโอ้โหแก้ม กับแก้มตอนเย็นนะคะ สงกรานต์พอดีช่วงสงกรานต์พอดีอร่อยค่ะ กับแกล้มอร่อยจริง
สุดยอด ลองไปทำกันดูครับ
ๆค่ะ
ของแนะนำ หรือถ้าท่านไหนช่วงนี้เดินทางกลับก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับค่อยๆไป
อร่อย ค่ะ
ด้วยความห่วงใยครับ
ค่ะ
นี่ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อร่อยแล้วนะครับ ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับคุณผู้ชมสำหรับผมวันนี้นะครับสามชั้นนี่เมนูสู้ตายครับ
ค่ะ <laughs> น่าชอบลูกชอบมากค่ะสามชั้น
ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้และมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกนะคะ วันนี้สามชั้นทอดพริกแกงแสนอร่อยของคุณยายนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเราครับ เป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าท่านไหนอยากเลี้ยงกาแฟแม่นะครับ กด Super Thanks เข้ามาได้ครับผม
ค่ะ